ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้นะครับหลังจากห่างหายไปโดนพี่น้อง กินหยังก็บ่ได้ปวดแข้ว ครับ ก็เลย บ่ได้เฮ็ดคลิปมาประมาณ1อาทิตย์นะครับ บัดนี้ก็เลยว่า ดีขึ้นจักหน่อยครับแข้ว โยกไว้แล้วมันเฒ่ามันแก่พี่น้องมื้อนี้ก็เลย พอดีแต่เช้าลูกค้าขอบคุณลูกค้า หลายๆเด้อครับที่อุดหนุนส.จิตสว่างอะไหล่ยนต์ นะครับลูกค้าที่เขามาซื้อของ นะครับก็พอได้ขายอยู่มื้อนี้ครับ ก็ เลยอยากกินบักส้มพี่น้องบ่แม่นเมียน้อยท้องบ่นี่ <laughs> เอา ครับมื้อนี้สิมาเฮ็ด เมนู ตำ กล้วยพี่น้องตำกล้วยเด้อ หลักๆก็สิมีนี่ครับ กล้วยนะครับกล้วยก็สิเป็นกล้วยดิบนี่นะครับกล้วยดิบนะครับ แล้วก็สิมี ตะไคร้ นะครับตะไคร้ นะครับแล้วก็สิมีข่า ครับข่านะครับก็สิมีพริกแล้วก็สิมี มะเขือคืนนะครับมะเขือคืน ก็สิมีกุ้ง นะครับอันนี้กุ้งแห้งก็สิตำใส่กันครับ แล้วก็บักพริกนาวนะครับมื้อนี้บ่มีบักขามน้อยแล้วก็มีใบอันนี้ครับนี่ใบพิเศษพี่น้อง ไทยอีสานก็สิบ่ค่อยรู้จักมั้ง ยอดมันปูพี่น้อง กินมันสิเข้ากันพี่น้องว่ามันน้ำลายไหล ใบมันปูนะครับก็สิมีอยู่แถวใต้หลายพอดีก็เลยเอามาปลูกครับ มา ลงมือ เฮ็ดกัน พี่น้องมาลงมือ เฮ็ดกันเนาะเดี๋ยวขั้นแรกเฮาก็สิมาซอย ตะไคร้ก่อนพี่น้อง ซอยตะไคร้ก่อนเด้อ โอ้คือส่งแก่คือจังเจ้าของผู้เฮ็ดแท้เนาะบัดนี้ <laughs> ครับโอ้อ่อนแล้วนะ มันแก่ไปที่แรกคือดอกพี่น้อง ซอยทีละหัวดีกว่า นี่ ปรุงให้เบิ่งนำพี่น้องเนาะ นี่ครับเอาทำนี่เอาอ่อนๆมัน นะครับ ข่าตะไคร้นะครับใส่เป็นสมุนไพรไล่โควิดคือกันล่ะครับนี่ เปรี้ยวๆ เฮ็ดเนื้อตากแห้งก็กินบ่ได้พี่น้องแข้วบ่ดีพี่น้องเพิ่นยศก็ได้ กินอิหยังก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นแข้วนี่โรงสีมันห่าง <laughs> เขาเจ้าเอิ้นว่าโรงสี โรงสีมันห่างพะนะ ใส่จานไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะได้ ขั้นตอนจะได้ตำพริก นี่ครับโอ้ย อันนี้มันข่าเด้พี่น้อง ข่าอ่อนข่าลำข่าพี่น้อง นี่แหละ พอดีฟ้าวเฮ็ดพี่น้องพอดีอัน ลูกค้าแล่นมาจากบางเลน สิมาเอามอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์10กว่าคันนี่แหละครับพอดีเรา ผมไปได้มาไปประมูลมาพอดีเพิ่นสิมา ซื้อครับมาเพิ่นโอนเงินมาแล้วล่ะก็เลย ฟ้าวสิมาเฮ็ดกินก่อน มันสิอัน เพิ่นสิมาก่อนนี่ครับเพิ่นอีกเหลืออีก30กิโล ครับผม ก็เลย ตำลำคาพี่น้องเคยกินบ่ ใส่ย่างละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ใส่หลาย กินผู้เดียวเขาเจ้าบ่กินน้ำดอกคือเก่าน่ะพี่น้อง ก็สิมี พระเอกของเฮาก็คือกล้วยครับนี่กล้วย กล้วยเนาะพี่น้องเนาะพระเอกของเฮานี่ล่ะ โอ้เพิ่น ไปไสบ่ได้พี่น้องโรคภัยไข้เจ็บ ก็หลายก็อยู่แต่บ้านนี่แหละครับขายของกันก็มากัน ห่างกัน2 วา 3 วานั่นแหละครับบ่กล้าเข้าใกล้ลูกค้า อย่าว่าเด้อลูกค้าก็ได้ ขอบคุณหลายที่เข้ามา อุดหนุน นะครับร้านเฮาพอได้ อยากได้กินพอได้อยู่นำพี่น้องนี่แหละครับอยู่ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องย้อน พี่น้องมาอุดหนุนร้านเนาะครับพอได้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ครับ เอาตำอีกใส่อีกครับใส่จัก กล้วยมันจะออกฝาดครับพี่น้อง มันออกฝาดแล้วบัดนี้คันเฮา ตำกินนี่มันสิจามนี่พี่น้องมันสิออกดังหินหินหินเลย ครับแต่ว่าต้องเอานั่นตัดเอาบักเขือคืนตัด นะครับ โอ้ กินเบิดบ่น้อมันหลายแท้เนาะบาดนี้ กล้วย4หน่วยพี่น้อง เนี่ย กัด โอ้ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบาดนี้ ก็มี เอาพักไว้ก่อนพี่น้องพักไว้ก่อนเนาะ นี่ครับโอ้ยหลายบาดนี้ ก็สิมีบักเขือเด้พี่น้องนี่บักเขือมะเขือคืน นะครับถ้าบ่ใส่บักเขือคืนนี่มันสิบ่ มันสิจางครับมันสิกินมันสิ พิษๆเลยบักเขือคืนมันสิทำ มันสิตัดกันครับอันนี้ครับตัดกันครับไป ขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามา รับชมเด้อพี่น้องเอ้ย อันแฟนคลับกะ มาถามครับอยู่ว่าเอ้า คือเพิ่งบ่อัน ลงคลิป หลายมื้อแล้วว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย แขวเจ็บหลาย สิไปถอนแขว ออก ครับ ก็ย่านโควิดครับมันร้อนเองไปเหลี่ยมนึงพี่น้องโคตรทรมานเลย เพื่อนปวดแขวนี่ห้วยเมียน้อยคุยน้ำก็บ่อยากเว้านำพุ่นเด้พี่น้องมันปวดหลาย ครับผม ก็ กินยานอนแต่ละมื้อครับผม เมียเว้านำก็ค้างใส่หึมๆไปได้บางเทื่อมัน เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับนี่คือมะเขือคืน มะเขือคืนว่าซั่นว่าคลิปนี้ก็สิยาวแหน่เด้อพี่น้องแต่กินก็สิบ่โดนปานใดดอกเพราะว่ามันกินส้มมันก็สิแบบ จี๊ดจ๊าดก็สิกิน ได้แบบ บ่ใส่หลายเอาซำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว มาตำมันนี่พี่น้องตำ พริก 2 3 4 5 6ขีกอยู่คู่หนี6เอาขีกดีกว่า7เอา <laughs> เอาให้มัน สาบแดกเลยพี่น้องสาบแดก โอ้ สิบ่เผ็ดคักปานหยังบ่ เอาจักหน่อยก่อน ครับพี่น้อง กุ้งแห้งลงไปบัดนี้ กุ้งแห้งตำเข้าไป กุ้งแห้งสิตำโดนในจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็ เอาบุบๆลงไป โอ้ กระโดดแห้งซะบัดนี้ เสี่ยวนี่ลงดิพี่น้องบัดนี้ โอ้โห ไหลถิ่มน้ำนะ พี่น้อง ตำกล้วย ที่ตำเมียงนะครับนึง ใส่ กุ้งแห้งไปน้ำ ปกติสิใส่บักยมนี่ครับนี่เขาเจ้าใส่มะยมนะครับ แต่ว่าบักยมมันก็ หายากครับใส่บักนาวเฮานี่ล่ะส้มคือกัน โอ้ย เสียงดังได้พี่น้อง ใส่ครับ ใส่เข้าไป มะเขือขื่นใส่เข้าไป มา พี่น้อง ตำมันแหลกๆเลย โอ้ปวดแขนพี่น้อง โอ้ยคัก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 พี่น้องเอ้ย ผู้นั้นกินกุ้งผู้นี้กินหอยผู้นี้กินหมึก พ่อใหญ่ยศตำบักปีตำกล้วยดิบ <laughs> อ่ะบาดนี้ขั้นตอนการปรุงพี่น้อง มาเบิ่ง ปลาร้า หม่ำมาสั่นบา จักมาแต่ใส่ปลาร้าหม่ำมาสั่น พ่อใหญ่หม่ำเรียกปลาร้าขายที นี่อายิโนโมโตะ น้ำตาล ครับ มาผงนัวใส่ จวด จวดเข้าไปบ่ใส่แต่ข้าวละซอง <laughs> ใส่เบิดพี่น้องเอา มี น้ำตาลพี่น้องน้ำตาล หนึ่ง สองครับ ใส่สอง พ่อใหญ่ยศมักหวานจะได้ว่าเป็นเบาหวานพี่น้องเอ้ย เอามัน ปลาแดกจวดเข้าไป จวดเข้าไปเอา มันสิบ่เข้มซะล่ะ เอ้ย ปลาแดกพ่อใหญ่หม่ำมาสั่น โอ้ ซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ ซิมกันจักบาท โอ้ย ลืมใส่บักนาว <laughs> เพราะมันบ่ เปรี้ยวเลยไหมฮะเอ้ย มา สองตัวนาว มา ลืมใส่บักนาวพี่น้อง บาดเอาไหม ชิมดู มา โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันมาเนี่ย ใช่ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเป็นทางการมาจัดการกับมันล่องเบิงว่ามันแซ่บส่ำใดตำกล้วยพี่น้องมา คนละคนว่าโอ้ยบักผีบ้าเอ้ยภาษากล้วยก็มาตำให้หมู่กิน มันก็แซ่บเด้พี่น้องมา ผักมันปูพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้องมา ครับครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เป็น เมนูกินเมี่ยง เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งพี่น้อง ข่า ตะไคร้ มะเขือคืน ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย มามามา กินบ่หลายดอกพี่น้อง แต่ว่ากะ แบบ ผักอ่อนๆ พี่น้อง โอ้ เผ็ดพี่น้อง นี่สิพี่น้อง แซ่บ ผักนี่มันสิทำให้รสชาติมันดีขึ้นครับ ห่อพี่น้อง โอ้ บ่เบิดพี่น้อง เผ็ด แซ่บ แข้วก็เจ็บพี่น้อง เอาบ่เจ็บคักกว่าเนี่ย มาพี่น้อง ทำเนี่ย ลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องหนุ่มสมยศลูกอีสานพาสวบ คนหน้าแปะๆ ดังแม่ๆ เนี่ยพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ